นักแสดงต้องใช้ไมค์เนาะ
โอ้ นี่ไงเฌอแตม เจอแล้ว
ตอนนี้นะคะขอเชิญรับชมการแสดงนะคะ นิทานกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้สำหรับการแสดงชุดที่ 3 ของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานีเสือหน้าอยู่ชั้นอนุบาล2/1ค่ะ วันนี้พวกเราชั้นอนุบาล2มาแสดงนิทานเรื่องอดุกอดิกอดักอแดกเชิญรับชมการแสดงของพวกเราได้เลยค่ะ
เข้าบางเลย
คนตัวใหญ่มาอยู่ จบไปแล้วนะคะกับการแสดงชุดที่ 3 นะคะนิทานกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกนะคะ ขออภัยนะคะยังไม่จบค่ะยังมีต่อนะคะ